สวัสดีค่ะนี่ค่ะเช้าวัน ที่2เดือนกันยายน2566นะคะ ดูสิคะดวงอาทิตย์สวยงามมากค่ะ ว้าว ส่องแสงสว่างเนี่ยค่ะ สดชื่นมากๆค่ะ ค่ะ ท่ามกลาง ต้นไม้ของเราค่ะ ท่ามกลางแปลงกล้วย แปลงมะพร้าวของเราค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้แปลง ที่เราปลูกใหม่เลยนะคะเพิ่งปลูกเสร็จค่ะ ค่ะ นี่ค่ะกล้วยค่ะอันนี้กล้วยไข่นะคะ พี่ทวนทองให้มา5ต้นค่ะเดี๋ยวพาชม ตรงนี้เป็นแปลง กล้วยที่เราเพิ่งปลูกใหม่ ตรงนี้ปลูกเมื่อเดือน มีนาคมนะคะตรงนี้ ตอนนี้ก็กำลังงามเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลูกเมื่อเดือนมีนาคมนี่ค่ะ บางหน่อเราก็ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กมากน้องเขาก็กว่าจะโตก็เนี่ย ได้ประมาณนี้แล้วก็มีแปลงส้มโอด้วยค่ะนี่ เราเอาส้มโอมาแซม นี่ค่ะ นี่ค่ะส้มโอค่ะ ส้มโอมี5ต้นนะคะ แล้วก็ ค่ะเมื่อวานก็ปลูก กล้วยหอมค่ะนี่ค่ะเราเพาะ เราแยกจากหน่อของเราเองอันนี้ นี่ค่ะกล้วยหอมสวยมากค่ะ โตนะลูกโตโตนี่ค่ะกล้วยหอม ค่ะ เราปลูกเสร็จแล้วเป็นแถวเป็นแนวเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็กล้วยเล็บมือนางค่ะที่พี่ทวนทองให้มา เรามี นี่ค่ะ กล้วยที่พี่ทวนทองให้มาอยู่ตรงนี้นะคะ1 2 3นะ3หน่อ แล้วก็4 5ที่ตอนแรกให้ดู นี่ค่ะแปลงตรงนี้เราปลูก อันนี้ก็ส้มโอค่ะ ส้มโอค่ะ นี่ค่ะเราปลูกเสร็จเมื่อวาน เนี่ย เอาจากหน่อกล้วยเราเองค่ะ ตรงนี้กล้วยหอมมี4ต้นนะคะ นี่ค่ะ กล้วยหอมมี4นี่ค่ะกล้วยน้ำว้าค่ะ กล้วยน้ำว้าเป็นกล้วยตัดต่อนะคะเพราะว่าเราตัดไว้นานมาก เขาเริ่มโตเห็นไหมคะเนี่ย เห็นรอยตัดไหมคะรอยตัดต่อเนี่ยค่ะ นี่ค่ะรอยตัดต่อ นี่ค่ะสวยค่ะ พาชมกล้วยนะคะ ตรงแปลงนี้ก็เป็นกล้วยที่ อาจารย์ศักดิ์ชัยกับ คุณพี่เฉลียวให้มาค่ะนี่ค่ะ เป็นแถวเป็นแนวแล้วเราก็เอากล้วย น้ำว้ามาแซมเมื่อวานนี้หนึ่งต้นค่ะเพราะว่าต้นนี้ กอนี้ตายค่ะ นี่ค่ะ ก็เหลือประมาณ1 2 3 4 5 6 6 กอค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะค่ะ ตรงนี้ก็แปลงข้าวนะคะนี่ค่ะ สวยงามค่ะ ปีนี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ได้ทานอยู่ค่ะ โอเคค่ะโอ้ เพื่อนบ้านตัดหญ้าค่ะ ค่ะ ฝรั่งบ้านสวน เต็มไปหมดเลยค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ บ้านสวนทรงรักก็ ไม่มีอะไรให้ชมหรอกค่ะนอกจาก ต้นกล้วยค่ะ ค่ะกล้วยเรางามจริงๆตอนนี้ โอ้โหดูกอนี้สิคะสองกอนี้น่ะ สูงมิดบ้านแล้วค่ะ มองไม่เห็นบ้านเราเลย โอเคค่ะ หน่อก็เยอะมากกอนี้เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะตัดไปจำหน่ายแล้วค่ะเยอะ เขาจะได้ไม่แย่งอาหาร เดี๋ยวต้องขุดแล้วค่ะ โอเคค่ะนี่โอ้โหกล้วยหอมตัวนี้ก็สวย นี่ค่ะ กล้วยหอมตัวนี้ก็สวยค่ะ เรากำลังสูงค่ะนี่ ใกล้จะออกเครือแล้วค่ะ โอเค นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ